พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอาเล่มมาทำอะไร
จะมาขอเงินสักสองหมื่นห้าเลยนะ
พี่เห็นคลิปผมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าใช่ตอนนี้ผมเปิดบริการใหม่รับจำนำเล่มทะเบียนรถคือตอนนี้ผมก็ดิวหลาย
ใช่ใช่ ผม
ๆ สถาบันเอาไว้ให้ เราจะใช้เครดิตของเต็นท์เราเพื่อให้ได้ rate ที่ถูกคัดมาให้เป็น สิบ สิบที่เลย เดี๋ยวผมจะเช็คให้ว่าคันนี้มันไปได้ไหมโอ้โห
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเชฟแวน
อ๋อ คันนี้เหรอ
ใช่ตามมาตามน้ำแค่เอาเงินแค่สักสองหมื่นห้าเนี่ย
เชฟโรเลตออปต้าเอสเตทปี
ใช่ ใช่ครับ
สองพันเจ็ด เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนนะ เพราะว่าอันนี้มันปีลึกมาก
ได้
ไม่แน่ใจว่าสถาบันการเงินไหนรับหรือเปล่า
ถ้าได้ก็โอเค
คือมันติดที่มันปีลึกเนี่ยปีมัน สองพันเจ็ด เองอ่ะเราเอาแค่
ผม
สองหมื่นห้าพัน เองนะ
ผมจำเป็นจริงๆเอาไว้ให้ค่าเทอมลูกครับ
โอ้ค่าเทอมลูกไม่พอจ่ายแล้วตอนนี้
ยังครับก็เหลือประมาณนี่แหละ
ถ้าถ้าสมมุติว่ามันเช็คเครดิตมาแล้วมันไปไม่ได้อย่างเงี้ยพี่เอามาจอดที่เต็นท์คุณพงษ์ได้ไหมเพราะว่าผมมีบริการสำรอง
ได้ครับ
ถ้าเอารถมาจอดมันไม่ต้องเช็คเครดิตได้เงินเลย
ได้ ได้ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
เดี๋ยวผมให้ทีมงานเช็คให้นะครับ
ได้ครับ
ขายฝากรับจำนำทะเบียนรถแต่ว่าถ้าใครเครดิตติดแบล็คลิสต์เครดิตบูโรหรือว่าอะไรพวกนี้นะผมมีบริการสำรองก็คือขายฝากแบบจอดครับเดี๋ยวให้ทีมงานไปเช็คให้ก่อน
เดี๋ยวผมเอารถเข้ามามาหาพี่อีกทีหนึ่งโอเคครับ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 
โอเค ขอบคุณครับ โชคดีนะพี่โชคดี
ครับผมครับ
คือเคสนี้นะครับรถมันต่ำกว่าปี สองพันสิบสอง เป็นรถปี สองพันเจ็ด ก็เลยไม่สามารถที่จะจำนำทะเบียนรถได้ไม่มีสถาบันการเงินที่ไหนรับเลยพี่เขาสามารถขายฝากกับเราได้แต่ว่าพี่เขาตัดสินใจที่จะขายขาดไปเลยเพื่อให้มันจบทุกอย่างเลยครับเราก็มีบริการรองรับทุกประเภทนะครับทั้งจำนำทะเบียนรถขายฝากแบบจอดรับรีไฟแนนซ์เปลี่ยนไฟแนนซ์ขายขาดฝากขายเรามีหมดเลยใครอยากได้แบบไหนติดต่อมาได้เลยครับ